สวัสดีครับพวกผม Rider SIC and Photo นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนเปลี่ยนภาพ figure MaskedRider Den-O SIC ให้กลายเป็น figure MaskedRider Den-O SIC ที่มีความดุดันและโหดร้ายยิ่งขึ้นแบบสมจริงนะครับ โอเค จะเป็นยังไงไปรับชมกันเลยนะครับ ไป โอเคครับ เข้าสู่ขั้นตอนการทำเลยนะครับ ขั้นแรกเราต้องมีแอป pics art กันก่อนนะฮะ อ่ะ กดเข้าไปเลย อ่ะ เข้าไปฮะ กดเข้าไป pics art เนี่ย กดเข้าไปเลย เนี่ยโทรศัพท์ผมก็เป็นประมาณนี้เลยครับ กดเข้าไปครับแอป pics art โหลดนานหน่อยนะเดี๋ยว ผมจะคิดก่อนนะ เดี๋ยวจะออกไปให้ดูแอป pics art อีกรอบนะฮะ ว่ามันหน้าตายังไงนะครับ นี่ดูครับ อ่ะ ดู นี่นะฮะ pics art นะฮะที่มันเป็นม่วงๆฟ้าๆครับ โอเค งั้นเราก็มาต่อกันเลยนะครับ ไปไปไปเข้าแอป เข้าแอป เดี๋ยวผมกดกากบาทออกแป๊บหนึ่งนะครับ แป๊บหนึ่งโอเค เราก็จะมาสอนนะฮะ มีเกือบทุกคลิปนะฮะ โอเค ไปเลย กดกากบาทนะครับ กดบวกครับ กดบวก จากนั้นก็ทำการเลือกภาพที่เราจะตัดต่อนะฮะ ผมก็มีประมาณนี้ เอาภาพนี้ก็แล้วกัน ไหนดี เอาภาพแบบเดิมก็แล้วกัน เอาอันนี้ฮะ กดเข้ามาเลยเอ้ย โฆษณา เซ็นเซอร์ไปด้วย โอเคครับ เข้ามาแล้ว รอแป๊บหนึ่งครับ โหลด โอเค เข้ามาแล้วครับ ไปต่อกันเลยครับ นี่ฮะ เราก็ทำการไปหา เออ ไม่ใช่สิ ปรับแต่งสีครับ ปรับแต่งสีเลื่อนไปที่เครื่องมือครับ แต่เรายังไม่ต้องใช้รูปภาพนะฮะ ผมแค่วงให้ดูเฉยกดไปที่เครื่องมือฮะ สีครับ กดไปที่สีนะครับ กดไปที่สีนะ โอเค มันก็จะขึ้นหน้าตาเมนูแบบนี้นะครับ ให้ปรับแสงนะฮะ ขอเน้นสว่างนะฮะ ตาจะได้เรืองแสงนะฮะ โอเค นะฮะ ก็ปรับไปนะครับ นี่ผมก็จะปรับประมาณนี้เลยฮะ นี่ฮะ อะไรประมาณนี้นะครับ นะ โอเคครับ งั้นเราก็ปรับต่อไปนะ ขอเป็นโทนออกแนวสว่างนะฮะ ก็เดี๋ยวไปปรับอุณหภูมิกันนะฮะ หมายถึงอุณหภูมิในภาพนะฮะ ปรับนะฮะ โอเค ปรับเสร็จละ โอเค จากนั้นเราก็กดมาที่รูปเพิ่มรูปภาพนะ เราเอารูปภาพเดิมเลยนะ รูปภาพเดิมที่เราเลือกมาฮะ กดไปที่เพิ่มนะฮะ จากนั้นก็ทำการขยายให้มันเท่ากับรูปภาพนะครับ โอเคประมาณนี้ครับ จากนั้นเราก็ทำการปรับแต่งสีนะครับ อ่ะแป๊บนึงหาสีก่อนนะฮะ เออ นี่ฮะ นี่ฮะ อันนี้เลย อันนี้เลยนะครับ นะ ปรับแต่งสีโทนเข้มนะฮะ เข้มๆแบบขรึมๆนะครับ ขรึมๆนะ อ่ะประมาณนี้ครับ ประมาณนี้เลยนะ เดี๋ยวผมขออนุญาตปรับแป๊บหนึ่งนะครับ เนี่ยแป๊บหนึ่งครับ ใกล้เสร็จละ ถ้าได้ยินเสียงรบกวนก็ขออภัยนะฮะน้องผมเอง ประมาณนี้ พอกดเสร็จแล้วให้เรากดมาที่ตัวยางลบนะฮะกดไปที่ยางลบนะฮะกดซูมเข้าไปก่อนนะ ซูมเข้าไปฮะซูมเข้าไป เนี่ยจากนั้นก็ ใช้ยางลบครับปรับขนาดก่อนนะฮะให้พอเหมาะกับงานที่เราจะใช้นะลบเลยฮะ ตาเรืองแสงพวกอย่างนี้เลยครับ เดี๋ยวค่อยทำดาบไปเสื้อนะค่อยๆทำไปทีละนิดนะทำผ่านก็พอนะลบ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  ถ้าใครยังไม่เข้าใจหลักการก็ประมาณ layer ซ้อน layer นะฮะ โอเคนะก็ประมาณนี้เลยนะฮะ ถ้าเกิด มีเสียงรบกวนก็ขออภัยนะครับน้องผมเอง โอเคอะไรเนี้ยเอาเขาขึ้นมาหน่อย โอเคป่ะเนี่ย ไม่ได้ตั้งใจทำนะอันนี้สอนแบบคร่าวๆพอนะหมายถึงว่าสอนแบบละเอียดนั่นแหละแต่ไม่ได้แบบ ทำสวยนะไม่เอาไม่เอา วันนี้วะไม่เอาหรอกไม่เอา ลบลบลบ โอเค เอาแค่นี้แหละ โอเค เราก็กดไปที่ตัวดาบนะทำดาบให้มันเรืองแสงนะปรับขนาดให้มันใหญ่ๆหน่อยนะ โอเคใหญ่พอละปุ๊บนี่ดาบเรืองแสงนะโอ้ยโอ้ยกดผิดกดผิด ฮะซูมเข้าไปฮะซูมเข้าไปนะนี่แหละโอ้ยตายละ เราจะทำแสงตรงเข็มขัดนะฮะโอเคกดกดกดลบลบลบ แบบนี้แหละครับนี่ เสร็จละ แล้วก็เก็บรายละเอียดสักหน่อยนะฮะ ครับโอเค ประมาณนี้เลยนะยังไม่เสร็จฮะอย่าเพิ่งไปไหน โอเคกดติ๊กถูกแล้วก็ออกมานะฮะตัวติ๊กถูกอีกรอบนะฮะ รอแป๊บนึงฮะโหลดอยู่อึ๊บอ่ะคุณก็จะได้หน้านี้จากนั้นกดไปที่เครื่องมือแล้วก็กดตัดขอบฮะ ตัดตรงที่ต้องการเลยนะครับวันนี้ครับผมบอกวันนี้ เราจะทำการ ใส่แฟลชนะฮะเอ้ยปรับแต่งเอฟเฟกต์ก่อนนะฮะกดเข้าไปที่เอฟเฟกต์นะฮะ โอเคเราก็ทำการเลือกนะฮะว่าจะเอาอันไหน เลือกก่อนนะฮะ อันไหนสวยโอ้ยทำไมโหลดนานจังเลย ได้ละ โหลดเร็วหน่อยเอ้ย วันนี้ครับปรับแต่งแล้วก็ติ๊กถูกครับ ยังไม่เสร็จนะฮะยังไม่เสร็จเพิ่มแสงเพิ่มแสงเพิ่มสีนะฮะด้วยการ เข้าไป แล้วกดเข้าไปที่คำว่า flash นะฮะเล่น flash อะไรนั่นเนี่ย แล้วเลือกอันเนี้ยเรามาใช้เป็นโอ้ย ขึ้นอะไรกันนะ ให้ขยายนะขยายขึ้นมาขยายให้เท่าดาบฮะแล้วก็หมุนนะฮะ หมุนแล้วก็เสียบเข้าไปนะฮะ นี่บอลนี้ครับ เดี๋ยวกะให้ถูกนะฮะกะให้ถูก อ่ะวันนี้ กดติ๊กถูกเลย เดี๋ยวแป๊บนึงฮะนี่ฮะ โอ้ อย่างเท่นะ ก็มีแสงแบบนี้แหละ จากนั้นก็มาที่แฟลชอีกนะ แฟลช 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 เออ นี่นี่นี่ เราเลือกอันสีส้มๆนะ ที่เห็นในคลิปนะ เอ้ย ที่เห็นในรูปนะฮะ ก็มาแปะเลย โอ้ย หายทำไมเนี่ย โอ้ย เผลอไปกดปุ่มลบอีกละ ใช้ยากนิดหน่อยนะ พอดี ก็โทรศัพท์จอมันเล็กนะฮะ โอเค ไปไปไป แนะนำดีๆนะฮะ ถ้าใช้ใน iPad จะดีกว่านี้นะฮะ นะ ก็ทำเสร็จแล้วประมาณนี้ครับ เราไปที่ขอบตัดอีกนะฮะ เพื่อปรับองศาการเอียงของภาพนะฮะ ให้ดูมีความหล่อเท่นะฮะ หล่อเท่ขึ้นนะฮะ ปรับก่อนนะ ตอนนี้ อ๋อ ได้แล้ว ได้ นะฮะ ได้แล้ว เอานี้เลย กดติ๊กถูกครับ ผมแนะนำนะครับ ใครที่อยากทำหน้าชัดหลังเบลอก็มีให้นะฮะ กดไปที่รูปหยดน้ำนะฮะ เนี่ยนะ เนี่ย เราก็จะเอาเป็นแบบวงกลมแบบนี้ เนี่ย ฮะ เอ้ย ติ๊กถูกครับ มันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ผมว่าผมไม่เอาดีกว่านะฮะ อ่ะ เอาแบบนี้แหละ จากนั้นก็กดไปที่เอฟเฟกต์อีกรอบนะฮะ เอฟเฟกต์นะ รอแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งฮะ อ่ะ และผมจะเลือกอันเดิมเพิ่มเติมฮะ ให้มันดูหนาขึ้นนะฮะ วันนี้เลย นี่ครับ หรือจะเอาแบบนี้ดีล่ะ โอเค โอเค เอาแค่นี้แหละ โอ้ย โฆษณาอีกแล้ว ช่างมันเถอะฮะ โปรโมทก็โปรโมทให้เขาไปนะ นะ โอเคฮะ แล้วก็กดไปที่ตัวลูกศรนะฮะ แล้วก็กดบันทึกนะครับ เรียบร้อยนะครับ สำหรับวันนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ไปกัน วันหลังเดี๋ยวจะมาสอนใหม่นะครับ ไป